สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ มาดูความคืบหน้าอีกคลิปนะครับของรถเกี่ยวของเรานะครับ โอ้นี่นะรถโก้งที่ซื้อมาใหม่ครับ ไอแชมก็เริ่มใส่แล้วนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ
คนใส่ก็ใช้ได้
ห่างจากใบมีดเยอะเลยครับ
ก็ไม่
นี่ครับ ซื้อเหมามาเป็นถุงเลยนะครับ
ยี่สิบ
ตัวนี้จะเป็นแบบตรงนะครับแล้วก็งอปลายนะครับ
มันกลมันลืมแต่ ราโมตีนั้น
เดิมๆมันก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับ
แต่งอนิดหน่อยครับ
เนี่ย แต่ว่าเรามาเปลี่ยนเป็นตัวโค้งนะครับ ตัวโค้งมันตั้งไม่ได้นะครับมันตั้งยังไงมันก็จะชนแต่ ปากนะครับกับ เกลียวนะครับ เพราะว่าเดิมๆติดรถมามันจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้นะครับแบบตรงแล้วก็งอปลายนะครับ พอเรามาเปลี่ยนเป็นแบบโค้งแล้วมันตั้งยากนะครับ ชุดนี้ก็เลยซื้อแบบคล้ายๆของเดิมมาใส่นะครับ เนี่ย แบบตรงแล้วก็งอปลายนะครับ สวยอยู่นะนี่ครับสวยอยู่ครับ ท่อก็ แตกเกือบหมดแล้วนะครับ น่าจะได้ใส่ใหม่นะท่อ ถ้าไม่ใส่มันจะพันนะครับต้นข้าวมันจะพันเนี่ย ใส่แล้วมันจะลื่นนะครับ
ตีกันนะจะตึกไม่
ต้นข้าวขึ้นมามันก็จะไหลลงนะครับ
ตึกไม่
ก็นี่คือความคืบหน้านะครับเดี๋ยวติดตามดูเรื่อยๆนะครับ ว่า เดี๋ยวจะทำอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนประเก็นไอเสียนะครับ เอ้ยกนุ้ย
อ๋อ โจทย์งวย จะมันโมเลวะเลย
เนี่ยประเจใหม่
สิ่งจะต้อง
เปิดใช้เลยครับ
มาจะมือ
ตอนนี้จะถอดเปลี่ยนประเก็นไอเสียนะครับ โรลเลอร์ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ โรลเลอร์ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเสร็จแล้วปั๊มก็วางเสร็จแล้วครับ เหลือเติมน้ำมันนะครับ เปลี่ยนประเก็นไอเสียเสร็จแล้วก็จะลองนะครับ ลองสตาร์ท ให้น้ำมันวิ่งดูนะครับว่าจะรั่วอยู่ไหมนะครับ อ่ะนี่ครับประเก็น นะ เขาขายเป็นชุดอย่างนี้นะครับมีทั้ง ไอ ดี ไอเสียมาให้นะครับเราก็ใช้แต่ไอเสีย เพราะว่า ไอ ดี มันอยู่ข้างในนะครับเนี่ย มันถอดยากครับ เปลี่ยนเอาแต่ไอเสียนะครับ แล้วก็จะมีหนวดกุ้งนะครับหนวดกุ้งก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้แชมป์พาไปดูครับ ไป
ตอนนี้ก็หนวดกุ้งก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ วันนี้ใส่ไปมันรูมันไม่ค่อยตรงกันทีแรกมันเบี้ยวออกไปทีนี้ผมหักออกมาครับให้มันตรงหน่อย บิดออกมาครับ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยมันเบี้ยวไปครับ มันไม่ตรงจะต้องหักออกมาครับ รูน็อตมันต่ำครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับสแตนเลส ซื้อมาตัวละ สิบสามบาทนะครับพอดี ซื้อ เป็น อันเขาขายอันละสิบสามครับพอดีซื้อมาเป็นถุงปุ๋ยเขาลดให้อันละบาทครับ นี่ครับไปซื้อมาจากสุพรรณเลยครับ นี่ครับอย่างสวย นี่ครับ แต่ก่อนมันเป็นหนวดกุ้งแบบโค้งครับอันนี้มัน งอปลายครับเป็นแบบงอปลายครับ นี่ครับอย่างสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์แฮมเป็นคน
วิล
หมุนให้ดูครับเอาวินเลย นี่ครับ
จะโคตรเลยจ้ะ
นี่ครับอย่างสวยครับ
โคตรอันนี้โคตรโคตรได้โคตรได้ โคตรดิน
เมื่อเช้าก็พา เพิ่งพากันใส่การ์ดเสร็จนะครับ การ์ดฝั่งขวานะครับ นี่ครับ เพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้ครับนี่ครับ ก็ นี่ก็รอเปลี่ยนโปรเกนไอเสียเสร็จก่อนครับ แล้วก็ใส่ไฮดรอลิกอีกสองถัง เดี๋ยวจะวิ่งภาคสนามให้ดูนะครับ ปีที่แล้วก็เปลี่ยนนะครับ
รถจะเปลี่ยน
จะแกเป็นคนเปลี่ยนพอดีก็หายแล้วทีนี้มันก็เป็นอีกครับอันนี้ก็ท่านสิงห์ครับ ไทยฉายาเขาไอ้หนุ่มฮิปฮอปนะครับ นั่นก็ไอ้เกมตาเป็นกุ้งยิ่งนะครับดูหนังโป๊บ่อยเกินครับนี่ครับ อันนี้ก็ไอเดียวทรยศนะครับ นี่ครับชื่อไอเดียวครับฉายาเขาไอมหาทรยศครับ นี่ก็ไอพอไอบับลูครับ นั่นก็ไอแฮมครับฉายาเขา
ยกว่าครับ
ไอแฮมหำเบี้ยวนะครับนี่ชื่อแฮมครับ หำเขาจะออกเบี้ยวๆหน่อยครับ
งอหมด
นั่นก็เป็นตะพดครับ สายหนังโป๊เหมือนกันครับ <laughs> นั่นครับแกยกมือให้ครับ โอ้ ก็ นี่ก็พวกเด็กรถเกี่ยวก็มีแค่นี้นะครับนี่ก็ไอสิงสายฮิปฮอปนะครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ เปลี่ยนประเก็นไอเสียเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ สตาร์ทดูนะครับ เลื่อนเลื่อนได้จ้าเลื่อน ได้จ้า ออกครู ครูใส่ เอาไล่น้ำมันครับ น้ำมันยังไม่นี่นะครับ ไล่น้ำมันก่อนครับให้มันวิ่งเต็มสายนะครับ เอาเดินปิ้ง เดินปิ้ง โอ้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  โอ้แรงแรงแรง มึกเลือว่าง ถอยถอย ถอยตรงตรงนะ อ้าวเดินได้แล้วครับ เอา เรียบร้อย เดินได้แล้วนะครับ นะแต่ว่ายังไม่มีที่ลองนะครับ ไม่มีที่ให้ลองวิ่งดูนะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็ได้ขยับดูแล้วนะครับก็โอเคเลยนะครับใช้ได้นะครับ นายแชมป์เป็นยังไง
โว้ซิ่งมากเลย
<laughs> เกือบชนยุงเลยเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามีน้ำมันรั่วนะครับ
อ้าวนายท่านจอร์ดไปไหนเหรอไอ้อ้วน
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องรอดูตอนใช้งานสักพักนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะเปิดน้ำมันไว้เลยนะครับ
มาติดนี้จนไม่สนใจกู
นะจะเปิดก๊อกน้ำมันไว้เลยนะครับผมจะเปิดก๊อกน้ำมันทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะดูระดับน้ำมันที่ถังนะครับ ว่ามัน เหลือระดับไหนนะครับทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็มาดูตอนเช้า
ผมจะใส่ท่อ
ว่าจะรั่วไหม
งานแล้วให้คุณใช้ตู้นวดคนเดียว
นะครับ